สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้แบ่งปันวิธีทำสูตรเครื่องดื่มว่านหางจระเข้เพื่อสุขภาพที่ดีกันนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ น้ำดื่มว่านหางจระเข้ถือเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่หาได้ไม่ยากและทำได้ไม่ยากนะคะ แถมยังมีประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพหลายอย่างค่ะหรืออยากจะดื่มว่านหางจระเข้นะคะ ดื่มน้ำว่านหางจระเข้เพื่อช่วยลดน้ำหนักก็ยังดื่มได้ด้วยนะคะ วิธีทำนะคะ เมื่อเราไปตัดว่านหางจระเข้มาหรือว่าไปซื้อมาก็แล้วแต่ท่านนะคะ เมื่อได้ว่านหางจระเข้มาแล้วนะคะ เราก็นำไปแช่น้ำทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำทิ้งเอาไว้แล้วเขาจะมีน้ำยางสีเหลืองๆออกมานะคะยางของเขาจะทำให้เราเกิดการระคายเคืองได้ เพราะฉะนั้นแช่น้ำทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ หลายๆน้ำนะคะ แช่แล้วเมื่อได้น้ำเป็นสีเหลืองๆแล้วก็เททิ้งแล้วก็แช่น้ำใหม่ไปหลายๆรอบค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราแช่และล้างเรียบร้อยแล้วก็นำมาตัดนะคะ ตัดแล้วก็เอามีดตัดข้างๆเขาออกนะคะสำหรับเครื่องดื่มน้ำว่านหางจระเข้นี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ หนึ่งก็คือเป็นยาระบายให้กับเรานั่นเอง สองก็บรรเทาอาการกรดไหลย้อนนะคะ สามก็คือแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้เป็นอย่างดี สี่ก็คือล้างพิษในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ห้านะคะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนี่ก็ดื่มได้นะคะ หกก็คือลดความเสี่ยงโรคเหงือกอักเสบนะคะเจ็ดก็คือลดอาการอักเสบต่างๆในร่างกาย แปด ช่วยลดคอเลสเตอรอลดีต่อหัวใจ เก้า ช่วยกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อ สิบ ก็คือช่วยลดน้ำหนัก สำหรับวิธีลอกเอาเจลวุ้นของเขาข้างในนะคะ เราใช้ช้อนนะคะ ใช้ช้อนแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปใช้มีดก็ได้ค่ะ ลอกเอาแต่เจลวุ้นของเขาออกมานะคะค่อยๆทำไปค่ะ ถ้าใช้มีดนี่ก็จะยุ่งยากนะคะ ใช้ช้อนแบบนี้จะง่ายมากเลยค่ะท่านผู้ชม ลอกออกมาถ้ามีติดสีเขียวๆ เราต้องเอาออกให้หมดนะคะ เพราะว่าเปลือกของเขาสีเขียวๆจะทำให้มีรสขมนะคะ ท่านผู้ชม เราก็ค่อยๆเอาช้อนเนี่ยลอกออกมาแบบนี้ทำได้ง่ายมากๆเลยเห็นไหมคะ ไม่จำเป็นต้องใช้มีดไปเสี่ยงกับการถูกมีดบาดมือเราด้วยนะคะลอกออกมาแบบนี้ค่ะ ทำได้ง่ายมากๆเลย ช้อนนอกจากใช้ทานข้าวทานอาหารแล้วยังมีประโยชน์นะคะ เมื่อเราลอกได้มาแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อสะดวกในการปั่นค่ะท่านผู้ชม หั่นออกมาค่ะ จะเห็นว่าเขายังมียางยืดๆอยู่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ หั่นให้เรียบร้อยก่อนค่ะเมื่อเราหั่นมาได้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราถึงจะนำไปล้างยางของเขาออกนะคะ หั่นออกมาให้หมดทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณนะคะท่านผู้ชม เมื่อหั่นมาได้เรียบร้อยแบบนี้ยังเห็นเป็นยางยืดๆใช่ไหมคะเราก็จะนำไปล้างผ่านน้ำก๊อกนะคะล้างหลายๆน้ำค่ะล้างผ่านน้ำค่ะจนกว่าจะยางของเขาจะออกไปจนหมดนะคะ ตอนนี้เราก็ล้างมาได้เรียบร้อยไม่มียางยืดๆแล้วนะคะท่านผู้ชมจากนั้นเรามาดูวิธีทำนะคะจากนั้นก็นำลงเครื่องปั่นเลยค่ะใครมีเครื่องปั่นแบบไหนใช้เครื่องปั่นแบบนั้นเลยนะคะ ปั่นค่ะ ปั่นด้วยเครื่องปั่นค่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบปั่นละเอียดก็ได้นะคะจะมีแบบปั่นแค่พอประมาณนะคะจะมีเป็นวุ้นๆของเขานะคะบางคนก็ชอบดื่มแบบยังมีวุ้นนะคะปั่นแบบนี้เลยค่ะเมื่อเราปั่นได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะวางพักเอาไว้ก่อนนะคะปั่นได้เรียบร้อยแล้ววางพักเอาไว้ก่อนค่ะเรามาเตรียมวัตถุดิบตัวต่อไปเลยค่ะ แขกก็ปั่นได้ไม่ละเอียดมากนะคะท่านผู้ชมวัตถุดิบตัวต่อไปคือมะนาวเลยค่ะเราต้องการน้ำมะนาวนะคะบีบน้ำมะนาวเตรียมเอาไว้ค่ะท่านผู้ชมบีบน้ำมะนาวเตรียมเอาไว้สำหรับวิธีทำนะคะทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณนะคะไม่มีสัดส่วนให้ค่ะสำหรับรสชาตินะก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะชอบเปรี้ยวมากก็ใส่น้ำมะนาวมากค่ะเมื่อเราได้น้ำมะนาวมาแบบนี้แล้วนะคะจากนั้นเราก็เทน้ำมะนาวลงไปในเหยือกของว่านหางจระเข้ที่เราปั่นเอาไว้เลยนะคะชอบเปรี้ยวมากก็ใส่ไปมากค่ะชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะคะใส่ลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะท่านผู้ชม วิธีทำทำได้ไม่ยากค่ะแถมมีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพและร่างกายของเราหลายอย่างค่ะวัตถุดิบตัวต่อไปนะคะก็คือเติมน้ำสะอาดลงไปแค่นิดหน่อยนะคะเติมไปไม่ต้องเยอะนะคะก็กะประมาณเอานะคะจากนั้นก็ใส่เกลือลงไปแค่นิดหน่อยค่ะสำหรับเกลือไม่ต้องไปใส่เยอะนะคะใส่แค่นิดหน่อยก็พอค่ะวัตถุดิบตัวต่อไปค่ะคือน้ำตาลทรายค่ะ ชอบรสหวานมากก็ใส่มากชอบรสหวานน้อยก็ใส่น้อยนะคะใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันคนไปจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายดีนะคะ จะสังเกตได้ยังไงว่าน้ำตาลทรายละลายดีนะคะเมื่อเราคนไปนะเมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะฟองของเจลว่านหางจระเข้ก็จะหายไปด้วยค่ะท่านผู้ชมสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะแนะนำว่าให้ใส่น้ำตาลแค่นิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมหรือจะเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งก็ได้ค่ะเมื่อเราคนละลายดีแล้วนะคะจากนั้นก็นำแก้วมาเลยค่ะสามารถดื่มได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบดื่มเย็นจะใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะหรือว่าทำเสร็จแล้วจะนำไปแช่ตู้เย็นให้เย็นๆก่อนดื่มก็ได้ค่ะท่านผู้ชมลองไปทำดื่มกันดูนะคะดื่มเวลาไหนก็ได้นะคะตามสะดวกเลยค่ะเป็นน้ำดื่มสุขภาพที่ดีนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีน้ำดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะลองไปทำดื่มกันดูค่ะสุดท้ายนี้สุขภาพดีและผิวพรรณดีเป็นของท่านผู้ชมนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ